นะครับนี่นะครับ
เฮ้ย
อุ้ย
เป็นยังไงล่ะ
สายโหดด้วย
พอลูกพอ
แรงไม่ตกเลยเนี่ย
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลุงดูแลให้
<chuckles> มีบึกจริงๆครับตัวนี้
นี่ไปเอาแบตเตอรี่ที่ไหนมาใส่เนี่ย
<laughs>
เออไปเอาแบตเตอรี่ที่ไหนมาใส่
โอเค
พี่ชัยเอาแบตที่ไหนมาใส่เนี่ย
อันนี้
<laughs>
แบตเตอรี่ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ
ยี่ห้อพ่อตั้มเนาะ
ยี่ห้ออะไรยี่ห้อปลากระพงทอดเมื่อกี้
อืม
ได้ได้ปลากระพงทอดกับได้กุ้ง
เอาล้างไว้ลูก
กุ้งเผาไป
คนนั่งเฝ้านี่เหนื่อยแทนแล้วเนี่ย
<chuckles> ได้ข้าวผัดด้วย
โอ้ยตัวนี้ใหญ่นะครับ ออกไม่หยุดเลยนะครับ
อืม
อย่าอย่าจับตรงนั้นลูกจับได้แค่ตรงนี้ไม่เกินนี้
ใช่
นั่นละนี่ฮะสเต็ปการงัดนะฮะ ในชัดคัน
พอพอ
อืม
อืมใช่
เอาให้ได้นะลูก
อืมอืม
อ่าให้เขาวิ่งบ้าง
อ่าอุปสรรคมันอยู่ตรงนี้ มันอยู่มันอยู่ใกล้
จับตรงไหนลุงกระชัยบอกจับตรงไหนลูก
จับตรงนั้นเหรอลูกถูกแล้ว จับตรงนี้โฟมเขาจับแล้ว นั่นแหละค่อยๆเล่นไปลูกก็คือตัวนี้เน้นเอาตัวลูก ไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งเรื่อยๆ
ๆถนัดข้างไหนกว่ากัน
ทั้งสอง
เข็มขัดเขา
ถนัดทั้งสองโอเค
นี่ไงให้เข็มขัด
มันกัดไม่ โอเค โอ้โหใหญ่จริงด้วย
โอ้ยจะหมดแล้ว
ปลาไปเนี่ยไซส์ใหญ่แน่
จะหมดหลอดแล้วจะหมดหลอดแล้ว
เสร็จหมดแล้ว
เก็บเก็บสายเร็วมันจะไปเข้าป่าแล้ว
มือแตกไปแล้ว ฟ้องตำรวจให้มาจับ
ดีขึ้นไหม
ครับ
โอเคอ่ะ
เอฟ บี ไอ เอฟ บี ไอ
ไม่ไหวบอกนะลูก
ครับ
ไม่ต้องใส่ชุดอะไรเลย
เออ ผมมึงไม่รู้เลย
ชุดวันเกิด
ทำไมไม่รู้เลย
นั่นแหละเล่นอย่างนั้นนะลูกมาเรื่อยๆ
มันไกลเลยของใครของใครเนี่ย
เออไปโรงเรียนเขาให้กูอันเดียวอันแรกและอันเดียวด้วย
โยนทิ้งเถอะ
จะเข้าไม้แล้ว
ให้ได้ ให้ตั้งแต่รุ่นเด็กอะ
อือฮึ
หาเสาอย่างเดียวเลยครับดูฮะเข้าไปแล้ว เร็วลูกเร็วขึ้นเร็ว
เอาดึงนั่นแหละดึงมาดึงมาจะเข้าเสาเลยดึงมา
เร็วเร็วหน่อย ดึงมา เข้าไหม
บังคับมันมา
เข้าไหม
บังคับมันมา
เข้ายัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวลุงเองเข้าแล้วมั้ง
ยังครับ
ใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง
มือแดงหมด
ใหญ่จริงใหญ่จริง
ใหญ่มาก
เข้าแล้ว แต่บอกให้มันออกอยู่ มันออกเฉย
ออกแล้วออกแล้ว
เมื่อก่อนทำอะไรกิน หืมเมื่อก่อนลุงทำอะไรกินลูก
<laughs>
อืม
มาแล้วภาคินโอ้โห
โอ้ย มันจะไม่เข้าเสาได้ยังไง
ลองเข้า ไม่ไม่ไม่ ไม่แต่ใช้บุ้มบุ้ม
มากินนอนกอดเลยนะตอนนี้ตัวนี้กอดเลยนะ ขี่เลยนะ
อื้อหือ
ขี่มันใช่ป่ะ ขี่มัน
เดี๋ยวลุงสมชายจะยกให้มันลอยเลยลูก
<laughs>
นี่ทำช้างสู้มันก็ต้องสู้กันอย่างนี้
นี่
มาบุกกันไปที่เดียว
เรียบร้อย
ไปไหม
ใจนะ
ไปไหม
ไซส์นี้ไปกินไหวไหมลูก
กินกอดเลย นอนกอดแล้ว
ไซส์นี้ไม่ไหวเลยวะ
มันต้องโลกว่า
ถ้าเป็นคืนนี้พรุ่งนี้ก็ไหว
ภาคินเหนื่อยขึ้นหรือยังไงวะเนี่ย
เหนื่อยขึ้นครับ